เปิดมาฉากแรกก็ทำเอาคุณดูใจสั่นนึกว่าเป็นฉากสวีทกับสามีแต่สายตาคู่นั้นมันดูร้อนแรงเกินกว่าจะเป็นคู่แต่งงานทั่วไปนะเนี่ยตัดภาพมาที่ความจริงอันโหดร้ายเจ้าบ่าวริโอสนใจแต่โทรศัพท์ทิ้งเจ้าสาวไว้หน้าห้องนี่มันสัญญาณเตือนของชีวิตคู่ที่พังทลายชัดๆ Your husband's a lucky man. Ah, uh, sorry, babe. I actually just got a text from one. and she's at the fan at Hong Kong. Don't blame me, it's our wedding night. It's not like it's the first time for anything. What am I supposed to do? I don't know, babe, it's a beach house. Enjoy your vacation. I don't wanna stay here alone. You won't be. แล้วดูวิธีแก้ปัญหาของเขาจากพอบ้านชื่อดารเดนดีแลนมาดูแลแดนคิดว่าเงินซื้อความรู้สึกได้หรอพ่อคุณ แต่พอพอบ้านปรากฏตัวท่านนั้นแหละเกมพริษไม่ใช่พอบ้านในเนี้แต่เป็นหน่เซอร์ฟฉุนล่่างานในแบบนี้ค่อยน่าให้อภัยหน่อยโอเค I don't need a butler I need my husband. It's our honeymoon แต่สิ่งที่แด้กลับมาคือความว่างปล่าชอตนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าเธอแต่งงานกับความเหงาเข้าแล้ว Anything you need I'm at your service ความเป็นระเบียบของนางเอกมากครับร้องไห้ไปแค่นั้นสบัดบ๊อบแลวออกไปอบแดดสวยๆดีกว่าผู้หญิงยุคใหม่ต้องแบบนี้ ดูความพยายามของวีแลนซ์สิครับใส่สูทท่อนบนแต่ข้างล่างขาสั้นเพื่อรับบทพ่อบ้านผู้ดีอังกฤษตามที่ g o o g l e บอกน้าเอนดูจริงๆกของพ่อบ้านที่เขาอ้างมามันดูแข็เผนแต่น่ารักมากนี่แหลจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความแพงในใจของเอลล่าเริ่มพังทลายลง And may I ask what's with the getup? Rule number two, dress with dignity. It's gonna be hot as hell d a y Yeah, y o u r right. i g h t s c r e it. Thank you. That was hot. ออกกาลังกายนี้ไม่ได้ขายแค่ความแซบนะแต่มันโชว์ให้เห็นว่า มลนมีไลฟ์สไตล์ที่ดึงดูดใจเอลล่ามากกว่าสามีนักธุรกิจหน้าเบื่อคนนั้น get for you? Ada, massage, the above? I need get out the I massage for house พอพาออกมาเที่ยวข้างนอกเคมีผู้นี้ระเบิดมากเอลล่าได้กลับมาเป็นเด็กสาวที่สนุกสนานอีกครั้งรอยยิ้มแบบนี้สามีเธอไม่เคยทำให้ได้เลยต้องน t โอเคดอน me. Hell of an arm. I'm the skee-ball champion of Lubbock. I didn't take you as a Texas girl. Born and raised. That explains a lot. How about you? You're looking at the top dog surfer Mountain much. Oh wow, I didn't <coughs> realize I was in the <coughs> presence of So how one go from, from LA surfer boy to a confession. This is my first time butlering. You don't say. Oh, all right. Mm. <laughs> oh beat <laughs> that, butler. ซีนดื่มช็อตนี้จุดเปลี่ยนสำคัญเอลล่าเริ่มเปิดเผยความในใจที่ถูกกดทับด้วยความคาดหวังของพ่อที่ให้แต่งงานกับเอรวยเพื่อแรกกับความสุขจอมปลอมที่เธอไม่เคยต้องการโอเค I would have taken you as more of like a One Direction kind of girl Pleasure Bubble Baths Come on I'm sorry They're delightful You Strawberry Pop Tarts All right, the culinary masterpiece. Think it? Mm-hmm. Mm -hmm. <clears throat> this place is amazing. I always dreamed of opening a spot up just like this. Why don't you? My boy Simon and I, we opened a surf shop. All good vibes, no business plan, and it tanked. But I did learn one important lesson. คำพูดของดีแลนที่ว่าไม่ใช่ทุกความฝันจะเป็นจริงมันกระแทกใจเอลล่าเข้าเต็มๆเพราะชีวิตแต่งงานแต่งเทพนิยายของเธอก็กำลังไม่เป็นท่าเหมือนกัน go s กลับมาที่บ้านพักดีแลนเตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยแซนดวิชธรรมดาธรรมดาแต่อบอุ่นหัวใจผิดกับสามีรวยล้นฟ้าที่ไม่เคยใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เลย wow <laughs> I get it now take your time enjoy and I'll be downstairs cooking some dinner okay, okay. Mm -hmm. mm -hmm. prepared a guilty pleasure for you my so tense waiting Yes Dinner is served Uh I think they และแล้วความจริงก็เปิดเผยสามีตัวดีไม่ได้ไป็นงานแต่แอบไปนอนกับเพื่อนเจ้าสาวโอ้ยเจ็บจีบแทนเดลล่าแต่ก็ดีแล้วครับจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดกับดีแลน นี้เฉลยความจริงที่น่ารังเกียจครับลีโอไม่ได้ไปทำงานแต่แอบกบกับเพื่อนเจ้าสาวแถมยังบ่นว่าการแต่งงานเป็นเรื่องน่าเบื่อเลวครบสู่จริงๆฟังแผนชั่วของแมงดาปีกทองสิครับแต่งงานเพื่อหวังฮุบมรดกแล้วกะจะทิ้งเอลลาที่หลังผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวจนหน้าขนลุกจริงๆ่ท่ Of course, I'll have to play husband for a little while. Fundraisers, family portraits, holidays, boring marriage shit like that. I never considered holidays. I can't bring my mistress to Buddy's holiday brunch. I'm no side dish. Thank you. Where are you going? To take back what's mine. This is your house. ก <c oughs> ลับมาทีแลนด์บรรยากาศคนละขั้วเลยครับแค่แซนด์วิชชีสธรรมดา <Your> table, เสิร์ฟด้วยความใ <always. S 2> ส่ใจและแผงอกแน่น mm. ๆก็ชนะขาดลอยแล้ว <c oughs> แซนวิชอันเดอร์ฟรัมม์ช์โอ้มาร์เวลิสบอนน์อพิตี What about you I am a butler butlers don't eat no you b u t l e <laughs> okay, join me I can't rule number 7 a butler must never d i e I'm sure that rule number 1 says a butler must never refuse a <laughs> direct order ชอบจวครับเอลล่างัดกดข้อที่หนึ่งสามที่พบบ้านนั่งกินด้วยกันกำแพงระหว่างเจ้านายกับลูกน้องเริ่มพังทลายลงแล้ว Cheers. Ten out of ten, huh? Mm -hmm. Pretty good. Sorry, I was probably not having a mouthful. Try me. I thought you said you played baseball. I got kicked off the team for mooning the umpire. Okay, I'll show you how it's done. Oh! <laughs> you just keep on impressing me. Wait, that's what impresses you? Wait till you see me with the cherry stem. So I'm in this pool trying to wrangle this dolphin that's freaking out, but cute as oh, is Okay, Aquaman. Okay, awesome. awesome. oh. well, well, help. <laughs> sometimes the only thing you can do is be there for someone. Well, sometimes people say they'll be there and then they're not. I don't mean to cross any lines. Being left alone okay. well, wasn't alone I have fake While left butler so. <laughs> your night my life, <laughs> I I บทสนทนานี้ดึงดราม่าได้ดีมากครับเอลล่าเปิดใจเรื่องพ่อที่บังคับให้แต่งงานกับคนรวยเพื่อแลกกับความสุขจอมปลอมที่เธอไม่เคยต้องการ i'm glad i met you ella i'm really glad i met you too dylan i remember the first time i saw you actually oh champagne please you down that wine like a frat boy chugging beer You want to know what I remember most about my wedding day? ประโยคนี้ทําเอาคนด <go out. S 2> ูเขินตัวบิดคุณไม่ได้อยู่คน <'m> เดียวผมอยู่นี่สายตาที่สื่อสารกัน <c oughs> มันบอกชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้เกินเลยไปไกลแล้ว And What was your answer? My parents were basically kids when they had me. High school sweethearts who wouldn't have made it past prom if my mom hadn't have gotten knocked up. And after mom left Dad used to always say, You want happiness? Marry rich. He seems right. Look around you. You got it all. Then why am I alone on my honeymoon? You're not alone. I'm here, Ella. I know. But I should be with my husband. Surprise <sighs> me. ดีแลนเล่นปิโนโเพลงโมซาร์ดได้ด้วย so สกิล <my little. S 1> ครบเครื่องแถมโรแมนติกขนาดนี้สามีตัวจริงเตรียมตกกระป๋องถาวร <'s> like ได้เลย25 <laughs> Incredible. I'm available for weddings, funerals, and bar mitzvahs. <laughs> <laughs> Thanks for that. If you weren't married, would you let me kiss you right now?